โครงการส่งเสริมปลูกไม้เศรษฐกิจซิลเวอร์โอ๊คเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของประชาชน เป็นโครงการที่เอวาฟาร์มยินดีนำเสนอ เพราะว่าเป็นโครงการที่จะตอบโจทย์ให้กับประชาชนเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจจะเข้ามาร่วมโครงการกับเรา นะครับเป็นการปลูกไม้เศรษฐกิจซิลเวอร์โอ๊คซึ่งเป็นไม้ชนิดใหม่ที่มีตลาดรองรับอย่างชัดเจน นะครับแล้วมีหลากหลายตลาด ในในปีที่หนึ่งถึงปีที่สามเนี่ยหลังจากที่เราปลูกเป็นเป็นแปลงปลูกนะฮะพื้นที่เริ่มต้นที่สิบไร่ นะครับเราจะปลูกในระยะปลูกสองคูณสอง นะครับเราจะปลูก ในพื้นที่สิบไร่เนี่ยเราจะได้ต้น ซิลเวอร์โอ๊ก สี่พัน ต้น หลังจากนั้นในปีที่สามเนี่ยเราจะขุดล้อมนะครับถ้าเป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าการสางไม้ ในปีที่สามเนี่ยเมื่อเราขุดล้อมออก สองร้อยถึงสามร้อย ต้นเนี่ยเราจะได้เพื่อออกขายนะฮะ เราจะได้คืนทุนแล้วพร้อมกำไรเงินสดส่วนหนึ่ง นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยในปีที่สี่ถึงปีที่เก้าเนี่ย ในแปลงปลูกของเราเนี่ยเราจะเหลือต้นซิลเวอร์โอ๊กไว้หนึ่งร้อยต้นนะฮะต่อหนึ่งไร่ ในปีที่สี่เนี่ยเราจะเริ่มปลูกสมุนไพรที่มีมูลค่าสูง นะครับของเอวาฟาร์ม ในในในปีที่สามเนี่ยเอวาฟาร์มจะเป็นผู้ดำเนินการรับซื้อต้นซิลเวอร์โอ๊กทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ขุดล้อม นะฮะโดยที่สมาชิกหรือผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยไม่ต้องเป็นภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ ค่ามูลค่าของต้นซิลเวอร์โอ๊กที่เราล้อมเนี่ยพร้อมก็พอที่จะใช้หนี้คืนทั้งก้อนนะครับแล้วก็รวมถึงมีส่วนต่างที่เป็นกำไรเงินสดอีกส่วนหนึ่งที่จะใช้ในการดำเนินการต่อนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยในปีที่สี่ถึงปีที่เก้าเนี่ยเอวาฟาร์มส่งเสริมให้ปลูกสมุนไพรที่มีมูลค่าสูงนะฮะเป็นสมุนไพรที่เอวาฟาร์มมีอยู่ณขณะนี้นะฮะแล้วก็เอวาฟาร์มจะเป็นผู้ส่งเสริมแล้วก็รับซื้อทั้งหมดนะครับ มูลค่าของสมุนไพรก็ไม่น้อยกว่า นะครับ ไม่น้อยกว่าซิลเวอร์โอ๊กที่เราขุดล้อมขายออกไปแล้ว สามร้อย สองร้อยถึงสามร้อย ต้นที่กล่าวไปแล้ว นะครับ ในปีที่สิบเนี่ย จะครบรอบโครงการของเรานะฮะ เราก็จะขาย ต้นซิลเวอร์โอ๊กที่เรามีอยู่ หนึ่งพัน ต้น หรือว่า หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่เนี่ย ให้กับเอวาฟาร์ม เอวาฟาร์มรับซื้อทั้งหมดอีกเช่นเดิมนะฮะ เอวาฟาร์มเอาไปทำอะไร อันดับแรกเลยไม้ขุดล้อม เอวาฟาร์มทำธุรกิจ ไม้ขุดล้อมอยู่แล้วนะครับ เอวาฟาร์มมีตลาดรองรับทั้งในประเทศแล้วในต่างประเทศ ส่วนสมุนไพรก็ เป็นสมุนไพรที่ตลาดมีความต้องการ เป็นสมุนไพรที่ยังไม่ได้เผยแพร่ออกไป นะครับ เป็นสมุนไพรที่ บอกให้เบื้องต้นก็สามารถที่จะล้างพิษนะครับ ซึ่งตลาดมีความต้องการอยู่แล้ว อันนี้รองรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องการตลาดไม่เป็นภาระกับสมาชิกเลย ในปีที่สิบเนี่ยเรา ตัดต้นซิลโอ๊กที่เหลือ นะฮะ ซึ่งขนาดของซิลโอ๊กก็จะเป็นขนาดที่กำลังที่จะใช้ในการแปรรูปครับ หลังจากนั้นเราก็จะปลูกรอบใหม่ ก็จะหมุนเวียนเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่ปลูกหรือพื้นที่เข้าโรงกลางเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียว นะครับ พูดง่ายๆเราจะมีป่าที่บูรณาการหมุนเวียนต่อเนื่อง นะฮะไปชั่วลูกชั่วหลานเรา ครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือ รายได้จากการขาย ไม้ขุดล้อมสมุนไพรที่มีมูลค่าสูง รวมถึงเนื้อไม้ซิลโอ๊กที่มีมูลค่าสูง ก็สามารถที่จะมาแก้ปัญหา เศรษฐกิจ ที่สมาชิกได้เจออยู่ณทุกวันนี้ ก็ทางเอวาฟาร์มมีความยินดีมากนะครับ ที่จะ ขอเชิญ เกษตรกรทุกท่านได้มาศึกษาแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับเรา ขอบคุณครับ ต้นซิลโอ๊กเป็นพืช ชนิดหนึ่งที่ณตอนนี้เองมีผล ประโยชน์ มีข้อดีของ เฉพาะตัวที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับผู้ที่จะปลูกนะครับ เริ่มตั้งแต่ลักษณะของต้นเนี่ยที่สวยแปลกนะครับ การปลูกและดูแลได้ไม่ยากถ้า มีความเข้าใจแล้วก็มีประสบการณ์ นะครับ เขาจะให้ผลผลิตได้เร็วนะฮะ ตั้งแต่ใช้เป็นไม้ประดับหรือไม้ขุดล้อม นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพื้นที่ปลูกก็จะได้บรรยากาศที่ดี เพราะว่าด้วยลักษณะเฉพาะของเขาเนี่ยเขาสามารถดูดซับคาร์บอนได้สูง นะฮะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่ปลูกหรือพื้นที่ที่ปลูกต้นซิลโอ๊กมากพอเนี่ยก็จะสร้างบรรยากาศเหมือนป่าจำลองป่าที่สมบูรณ์มานะฮะ จนเราสามารถที่จะปลูกสมุนไพรที่มีมูลค่าสูงได้อีก นะฮะ รวมถึง ความความสามารถในการที่จะดูดซับคาร์บอนได้สูงเนี่ยยังต่อเชื่อมเป็นเรื่องของประโยชน์ที่เราจะได้ในการเคลมคาร์บอนเครดิตนะฮะหรือธุรกิจคาร์บอนเครดิตได้อีกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแม้แต่เนื้อไม้ของเขาเนี่ยก็ใช้เวลาสั้นในการที่เราจะใช้แปรรูปหรือว่าเอามาทำ souvenir หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ เพราะฉะนั้นพอในองค์รวมแล้วเนี่ยโครงการในรอบในรอบสิบปีเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ของซิลเวอร์โอ๊กได้อย่างครบทุกมิติ นะครับ เพียงแต่ว่าต้นซิลเวอร์โอ๊กเป็นไม้ต่างประเทศที่ต้อง ใช้ ผู้ที่มีประสบการณ์ นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเอวาฟาร์มขอเสนอตัวเพราะว่าเอวาฟาร์มเนี่ยปลูก แล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับซิลเวอร์โอ๊กมาไม่น้อยกว่าสิบปี เราเรามีความเข้าใจ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดการอนุบาลจนถึงเรื่องของการปลูกลงดินการขุดล้อมการใช้พื้นที่ในแปลงปลูกซิลเวอร์โอ๊กนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการ แปรรูปเนื้อไม้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะ สมาชิกหรือว่าผู้สนใจเนี่ยจะเข้ามาคุยหรือเข้ามาร่วมโครงการกับเอวาฟาร์มขอบคุณครับ